สวัสดีค่ะ พบกับแม่น้องฟีน ฟินนี่ ช่อง Finny Germany อีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่น้องฟีนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องฟีนจะมา ชวนเพื่อนๆมาทาน ยำลูกชิ้นปลาค่ะ จานเบอร์เริ่มพอดีไปซื้อลูกชิ้นปลามาสี่แพ็ค ก็เลยมายำอยากกินลูกชิ้นปลายำรสจัดเนาะค่ะ ยำนี่ก็ใส่ เอ่อ น้ำพริก แล้วก็ คือเราปั่นพริกอะไรเราปั่นใส่ชูรสใส่อะไรอย่างเงี้ย ใส่มะนาว ใส่น้ำตาลลงไปปั่นพริกเสร็จแล้วเราก็เอามายำเลยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มีผักแกล้มก็คือพริกสดแล้วก็ อะไรแล้วก็ผักกาดผักกาดเขียวนะคะดูค่ะเพื่อนๆน่าทานมากเลยค่ะ แม่น้องฟีจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ จานเบอร์เริ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ จานเบอร์เริ่มเลยนะคะ มาชวนเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ แม่น้องฟีนก็ขาดข้าวเหนียวไม่ได้ก็มีกล่องข้าวเหนียวด้วยเนาะค่ะ มาค่ะมาทานกันเลยค่ะเผื่อว่า วันนี้ใช้ช้อนทานเนาะค่ะ ลูกชิ้นปลาเด้งๆนุ่มๆเลยนะคะ ค่ะมาทานเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บอีหลีนะคะ เครื่อง เนื้อนุ่มๆ รับรองอร่อยแต่รสนี้ก็คงจะ ทานกับข้าวเหนียวไม่ได้หรอกค่ะ ดูค่ะน้ำยำแซ่บจี๊ดถูกใจค่ะ เผ็ดค่ะ <coughs> อืมพริก เผ็ดมากเลยค่ะพริก เราคงจะทานข้าวเหนียวไม่ไหวหรอกมั้ง ทานลูกชิ้นก็จะไม่หมดแล้วค่ะ มันเยอะเกินสี่ห่อ อืม รสแซ่บมากเลยค่ะ ลูกชิ้นปลานุ่มๆ ถุงหนึ่งถุงละร้อยค่ะ ถุงเล็กๆ อืม ให้เพื่อนๆดูเนื้อปลานุ่มๆค่ะ น้ำ น้ำจิ้มแซ่บ ผักเอาไว้ที่หลังค่ะ ขอกินลูกชิ้นก่อนค่ะ แซ่บจริงๆค่ะ รสจัด จัดจ้านค่ะ ดูเลยค่ะ นุ่มๆค่ะ พริกปั่น ดูพริกไม่เหมือนไม่แดงแต่ว่าเผ็ดมากเลยนะคะ เพราะ ปั่นละเอียดเลยค่ะ แม่น้องฟินจะทานหมดไหมเนาะเนี่ย ตกลงข้าวไม่ได้กิน แล้วค่ะ แม่น้องฟินก็ขอตัวทานก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดสับตะไคร้กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะค่ะ แม่น้องฟินก็จะ ไปหาทุกบ้านนะคะ บางทีก็จะส่งน้องสาวไปแทนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ล้านวิวทุกคนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ช่องแม่ Finny Germany นะคะ